ผู้สูงอายุตื่นกี่โมงจึงจะห่างไกลโรค รู้หรือไม่การตื่นนอนให้ตรงเวลา และเหมาะสมสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคร้าย ในผู้สูงอายุได้ ระบบนาฬิกาชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติช่วยให้ร่างกายพักฟื้นอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมปรับฮอร์โมน และอารมณ์ให้สมดุล ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ผู้สูงอายุเริ่มต้นวันเวลาประมาณ 6-7 โมงเช้า เพราะช่วงเวลานี้ร่างกายจะได้รับประโยชน์จากแสงแดดยามเช้า ที่ช่วยเพิ่มวิตามินดีพร้อมกระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิต และพลังงานในการทำกิจกรรมประจำวัน อยากตื่นเช้าแบบสดใส ลองเข้านอนให้เป็นเวลาหลีกเลี่ยงคาเฟอีนช่วงเย็น และตั้งนาฬิกาปลุกในระยะที่ต้องลุกไปปิดการฝึกตื่นเป็นเวลาไม่เพียงช่วยสุขภาพ แต่ยังเพิ่มพลังใจ และพลังสมองในทุกวันอีกด้วย แค่เปลี่ยนเวลาตื่นชีวิต และสุขภาพก็ดีขึ้นได้ทันตา มาเริ่มต้นปรับพฤติกรรมการนอนให้สมดุลเพื่อห่างไกลโรคในระยะยาวกันเถอะอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และมาร่วมสร้างสุขภาพดีไปด้วยกัน